ว่ายน้ำเป็นเนาะ ไม่เป็นค่ะ จริง อุ้ยกลัว มันน่ากลัวมาก มันลึกกว่าที่คิดเอาไว้ ว้ายไปแล้ว ว้าย สวัสดีค่ะ เราเริ่มกันแล้วนะ เนี่ยแขกรับเชิญนึกว่าพี่ต้อยหมวกแดง คุณครูสลาไหนครูเทิร์นแบบในลุคครูสลาหน่อย เออ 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 ตำนานไม่ได้ทุกวัน ไหนขอดูสะโพกหน่อย เออ โอ้โห โอ้โห
อายเขา
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่าเราจะไปทำบล็อกกันที่ไหนนะจ๊ะ ตอนต่อ ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ นี่พนักงานดูแลดีมาก เขียนกระเป๋าให้ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ โรงแรมเนี้ยเป็นของพี่ธัญญาธัญเรศด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมียหลวงยืนหนึ่งทำโรงแรมออกมาห้องพักจะเป็นยังไงนะคะ อุ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลย อันนี้ก็คือห้องน้ำนะจ๊ะ มีผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จาก BB Care นะจ๊ะ มีฝักบัวด้วย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ห้องพักน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบม่านแบบทึบแสงนะคะ ดูวิวข้างนอกกัน นี่เราก็จะเห็นลานนี้ด้วยค่ะ เซิร์ฟบอร์ดนะจ๊ะ แห่งแรกของประเทศไทย เป็นเซิร์ฟบอร์ดที่คนมาเล่นเยอะมาก นะคะ แล้วก็มีห้องพักอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ จะบอกว่าตอนเช้าบรรยากาศดีมาก เนี่ย โอ้เห็นแล้วอยากเล่นเลยอ่ะ Oh my god Oh my god โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดครั้งแรกในชีวิตของปอเปียะแล้วก็โคโค่นะคะ
Yeah.
มันต้องออกเสียงเหมือนลาลากอตนะคะมิสแกรนด์บราซิล ออกเสียงโกโก้ว่าโคโค่
Coco.
โกโก้อา รายาสุภเลิศ
Yeah, Coco is like my sister.
อ๋อ
<laughs> Coco. Coco.
ว้ายเธอเหมือนเขามาก
ลาลาเก อุ้ยพี่หนูมาก่อนเขาต้องเหมือนหนู
อ่ะเขาเหมือนหนูก็ได้ โกโก้รู้สึกยังไงกับการที่จะไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดครั้งแรกในชีวิต
พี่รู้สึกยังไงหนูก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ
พี่เหรอเฉยๆชิว
เฉยๆชิวๆ
คอยดูนะ คอยดูเดี๋ยว
ๆยากกว่านี้ก็เคยผ่านมาแล้ว
อะไรบ้างไม่จริง
อยากให้ดูสภาพคนเล่นก่อน
มันต้องเปียก
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วต้องเปียกชัวร์ๆนี่ไงเราต้องใส่รองเท้าแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีคนลากเราไปเอง ก่อนจะเล่นนะคะเราก็ต้องมาลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเรทราคานะจ๊ะ
ท่าสตาร์ทครับโน้มตัวไปข้างหน้าเยอะๆครับเนาะเอาแขนใกล้ลำตัวครับโน้มตัวไปข้างหน้านะครับวางด้านหน้านะครับ ต่อไปท่าประมาณนี้นะต่อไปท่าเลี้ยวครับดึงเข้าเอวซ้ายโน้มตัวไปด้านขวา โน้มตัวไปด้านนู้น ประมาณนี้นะ ดึงเข้ามาครับ ดึงเข้าเอวซ้ายขาดระหว่างสีส้มสองเรือกลับมาท่าสตาร์ทเหมือนเดิมนะสมมติว่าตกน้ำทำไงครับ แล้วก็ เอาเข็มขัดออกครับเมื่อกี้ถูกแล้วครับถอดอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ใช่ครับกระโดดแล้วก็คนเล่นอยู่นะครับ ตัดสินใจเลยว่าเราไปต่อได้หรือเปล่านะครับจะชนเขาไหมถ้าคิดว่าจะชนปล่อยมือเลยนะครับแล้วก็ถอดเข็มขัดว่ายน้ำมาเล่นใหม่นะครับตกน้ำตรงไหนไว้ขึ้นฝั่งใกล้ๆตรงนั้นยืนรอสักครู่ถึงรถกอล์ฟไปรับนะครับถ้าตกใกล้ๆก็เดินกลับเข้ามาเอง
คนได้ขึ้นเนินเลยไหมหรือว่าแล้วแต่
ไม่ขึ้นเนินครับเราจะอยู่ตรงกลางเมื่อกี้ถ้าเกิดจะขึ้นเนินรีบปล่อยมือเลยครับเราจะไม่ขึ้น
โกโก้แรงมากโกโก้อยากจะขึ้นเนินแล้วอ่ะ
ไม่อยากแค่ถามเฉยๆ
โอ้ยตื่นเต้นน่ะเหมือนได้เล่นแล้วอ่ะก็ไม่ต้องเล่นละกันเนาะ
สรุปชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชาแนล
ไม่ใช่
มิว มิวส์บายเมทินี ไม่อ่านไม่เห็นน่ะ มิวสโตอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ โกโก้ใส่เสื้อมิวส์บายเมทินี
ไม่ใช่ว่าอะไรอ่านว่าอะไร
อ่านว่าหลุยส์วิตตอง
อ๋อปราด้าไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ว่ายน้ำเป็นเนาะ
ไม่เป็นค่ะ
จริงปะครับ
จริง
ต้องว่ายน้ำมันต้องตกน้ำอยู่แล้ว
อุ้ย
หรือว่าได้ก็แค่ตุ่มๆมา
กลัว
ลองดู
มันน่ากลัวมากมันลึกกว่าที่คิดเอาไว้แล้วมันก็หนักมากทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นงานนี้นะคะ ขอสละสิทธิ์ ไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆก็พอจะว่ายน้ำได้นิดๆนะคะแต่ว่าแกงโกโก้ให้โกโก้ลงไปเล่นคนเดียว โกโก้ไปแล้ว อ้าว แล้วโกโก้อยู่นี่เหรอ ตะกี้ฉันถ่ายใครอ่ะมาดูโกโก้กันนะคะ ฉันเกลียดรูปที่ถ่ายบัตรลงทะเบียนมาก ว้ายไปแล้วว้าย ว้าย เอิกอากมาก โอ้ยยังไม่ล้มนะยังไม่ล้มโอ้ยทำไมนางไปแบบกระดึบกระดึบอ่ะ โชคดีลูก ล้มแล้ว ล้มแล้วเดี๋ยวไปรับนางกันนะคะ เจอตัวนางแล้วโกโก้
ไปเล่นต่อเดี๋ยวเวลาหมด
จะเอาอีกเหรอ
สนุกมาก
ตะกี้เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
แล้วตอนตกอ่ะ
สนุกมาก
หรอขนาดนั้นได้หรอ อ่ะเดี๋ยวให้นางไปเล่นอีกนะคะนางติดใจนะคะ ตึ๊บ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  <laughs> ไอ้ดูนางรอดไหมน่ะ <laughs> วิภาวดีไปไม่รอดแล้วนะคะนั่น ที่เห็นจอมแจมจอมแจมตรงนั้นนั่นก็คือโกโก้เองนะคะสรุปวันนี้นะคะปอเปียะไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่ากฎมาอยู่ว่าคนเล่นเนี่ยต้องว่ายน้ำเป็นด้วยนะคะแล้วก็ต้องว่ายน้ำแข็งด้วยส่วนปอเปียะว่ายน้ำไม่ได้เป็นเลยนะคะทักษะการลอยตัวก็ไม่ได้ขนาดมีเสื้อชูชีพก็จะแบบน้ำมาอยู่ระดับเนี้ยเพื่อความปลอดภัยก็เลยไม่ได้เล่นนะจ๊ะ ไงบ้างค่ะรอบสอง
คือจะมาครบหนึ่งรอบแบบไม่ล้มแล้วอะไม่ล้มลงล้มตรงเนี้ย
เห็นแล้วยังไงรอบสามมาแน่ไหม
รอบสามเจอหนูแน่ค่ะเฮ้ยเขาจะหยุดให้ไหมหรือยังไงมันจะต้องวน
ให้ งงมาก ฝันที่เป็นจริงของนางวัดว้ายไม่ไม่ไม่ <laughs> โกโก้คงดีใจนะกับการเสี่ยงให้กำลังใจของนางนะคะเป็นเสียงหัวเราะนะคะเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นนะคะมาถามความรู้สึกของคนที่เล่นเผื่อเรา4 รอบเลยโกโก้
ห้ารอบด้วยซ้ำ
จำกัดความหน่อยความสนุกของที่นี่มันคือยังไง
ต้องเมาคืนเชื่อป่ะรอบแรกอ่ะไม่เท่าไหร่ล้มใช่ไหม แต่รอบต่อไปจนถึงรอบสุดท้ายคือหนูมาแหกโค้ง แหกโค้งตรงเนี้ย โอ้ไม่ไหวแล้วอะ
พรุ่งนี้เช้าจะเอาอีกไหม
เดี๋ยวก่อนช่วยอ่านหน่อยค่ะว่า อุ้ยคนมันอ่าน
อุ้ย อ่านว่าอะไรตรงไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีค่ะทุกคน เห็นเขาไหม
โอ้ my god โอ้ <laughs> เรามีของกินแล้วกับเครื่องดื่ม Drink Milk
ขอบคุณ 1 2 3 the drink milk
มีสโลแกนไหมคะ เครื่องดื่มอันนี้
by cheese
ก็บายชีเลย
โอ้ย
เพิ่งมารู้จักกันที่นี่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ เราออกมาหาอะไรกินกันข้างนอกนะจ๊ะโกโก้ใส่ที่แปะจุกยัง
ใส่แล้วเนี่ย
โอเคได้รอด ต้องคอยดูแลนางนะคะ เพราะว่านางจะเป็นสายเซ็กซี่ตลอดเวก็มาสั่งบัวลอยทรงเครื่องใส่ไข่นะคะ อยู่บ้านไม่กินนะจ๊ะ เพราะว่า diet แต่พอมาข้างนอกปุ๊บต้องมี energy
ใช่ค่ะ
ยังอยู่กับสาวแบบพลังร้อยแรงมานะคะ ต้องกินเยอะๆค่ะ จะได้แบบสู้เขาได้
จริง
โอ้โหเสื้อเก็บว่าอะไร
อ๋อ อะไรอ่ะ
Why not
Why not
ทำไมอ่ะทำไม
ทำไมทำไมอ่ะ
Why
Why
we have to fight?
Why we have to fight?
<laughs>
ทำไมเราต้องมาตีกันเราเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน
We are from the same root.
Yes.
Why? <laughs> ไปหวยนะคะวันนี้ มันยังไม่นิ่งเลย
พอแล้วแค่นี้ก็ช้ำใจมากพอแล้วค่ะ
งงมากบอกว่า 58 คือหนักแล้ว
จริงมันหนักตูดหนักก้นค่ะ
คุณบอนิสโนว่ามีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
เวอร์มาก58คือหนักงงวะ
งง ผู้หญิงทั่วไปคือดีใจนะ
จะ 60 แล้วอ่ะ
หนักอะไรอะหนักกระดูก
ไม่ใช่ หนักนี่ถึงที่พักนะคะเราก็กินกับข้าวที่เราซื้อมานะจ๊ะ คุณนาซื้ออะไรมาคะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาน่ากินไหม
ว้า ว คุณพระนี่คือที่สุดโอ้ my god ขนมปังปิ้งของโกโก้นี่คือกลิ่นหอมเนยมาก
สุดๆของกินเต็มไปหมด
แอปเปิลเขียวของดิฉันนะคะทำมาเป็นดัดจริตกินน้ำเหมือนนางแบบนะจ๊ะ แต่จริงๆหุ่นก็คือพังนะคะ แล้วดูนางแบบที่เขากินกันจริงๆก็คือชาเขียวนมสด แล้วตอนนี้ก็คือแต่งคิ้วแล้ว โอ้ my god โอ้ bellissima bellissima ภาษาอิตาลีนะหว่าคนสวยเขาเรียกว่าอะไร hermosa ภาษาลาติน เขียนคิ้วโดยบอลลี่
โซเอล่า
นะคะ บอลลี่โซเอล่านะจ๊ะ อยู่กับ โอ้โห
อุ้ยทำไมล่ะ
กดไลค์ให้กันหน่อยแล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวฉันงงมาก สงครามนางงาม
อ่ะ
ว่ามีอยู่จริงไหม พยายามบิวให้มันบอกว่าดูดุเดือดดูแบบสงครามนางงามแล้วถอดวิกไปมา
ก็ขอสารภาพว่า
ว่า
หนูกลัวเจนนี่ตั้งแต่ก่อนเข้าประกวดจนวันที่ใกล้จะประกวดหนูยังแบบมันไม่มีแบบกราฟตกเลยเหรอวะคือแบบทำยังไงให้มันตกอะให้มันแย่ไม่ใช่หมายถึงความรู้สึกอะ
อุ้ย อุ้ย สงครามนางงาม
ดูว่าเครียดมาก
เครียด
เรื่องราวนั้นก็คือก่อนประกวดขวัญใจภาคใต้หนูนี่แบบวิ่งหาพี่นวัดเลยพี่นวัดคะหนูจะทำไงดีหนูไม่กล้าโพสต์รูปเพราะมีแต่คนมาด่าหนูแล้วหนูจะทำไงดีพี่นวัดบอกพูดคำเดียวนะหนูแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมพี่นวัดบอกว่าโพสต์ต่อไปห้ามหยุดถ้าเกิดหยุดแบบนี้ก็คือจะไม่ได้หมายถึงว่าเธอเป็นผู้เข้าแข่งขันเธอจะมาหยุดการโพสต์การ present ตัวเองมันไม่ได้หลังจากนั้นหนูรู้สึกโอเคโล่ง
ไม่ได้นี่คือแบบว่าไม่ได้มงหรือเปล่า
ไม่ใช่คือมันไม่ได้การแข่งขันคนอื่นเขาโพสต์แล้วคุณไม่ทำ
หมายถึงเธอจะมาเป็นแบบนี้ไม่ได้
ใช่เหมือนแบบเธอจะตกลงมาอย่างเงี้ยเราเดินหน้าต่อไปอ่ะเราแบบยังไม่ต้องสนใจตรงเนี้ยแล้วเราประกวดให้มันจบมันจะเป็นยังไงผลมันจะเป็นยังไงอ่ะแล้วเราก็ค่อยว่ากันปาดน้ำตาเลยจ้ะหนูก็เลยบอกว่าโก้เดินต่อเลยจ้ะล้มต่อไปเลยจ้ะล้มศึกต่อไปเลยว่าเธอจะต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทั้งที่เราก็ร้องไห้ทั้งที่เราก็บอบช้ำ
ก็ร้องไห้ ใช่บอกช้ำว่าเจ็บแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบโก้ทำเราไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยอะไรเงี้ยพี่
ทุกวันนี้เวลาใครแบบแท็กใน story IG หาโกโก้โกโก้จะ repost ให้ทุกคน
repost หมดเลยใช่ไม่เชื่อลองแท็กมาดู
นางงามหรืออะไรก็แล้วแต่โกไก่โก แปลว่า
เลย
ชอบ
ส้มตำมิจ้าส้มตำ
นะคะแล้วก็ไลฟ์จบไปแล้วนะคะแต่ว่ามีคนหนึ่งนะคะ Energy ยังล้นเหลือนะคะถ่าย TikTok ไปแล้วกี่ take
3 take ค่ะ Samantha Bernardo Miss Grand International 2020 เขาเต้นน่ารักมากเลยมาดูมาดูมาดูเลย
ไหน
1 2 3
อุ้ย เฮ้ยผู้ชายหล่อจัง
ไอ้ดูผู้หญิงแม่ แล้วมาดูหนูเต้นนะ
ได้ นะคะ take ที่100แล้วนะคะบอกได้เลยนะคะว่าการทำโซเชียลมีเดียไหนยากที่สุดไม่ใช่ YouTube นะคะก็คือ TikTok นั่นเองนะคะต่อให้แบบว่ามันจะเป็นคลิปแค่1นาทีนะแต่100 take อะเหนื่อยเอาเซรั่มมานะคะทาหน้าก็เลยขอยืมจากโกโก้แล้วก็เลยเอาสิ่งนี้ให้
บัมประดา
ใช้จริงเหรอ ขายด้วยไหมเนี่ย
ผ่านด้วย
เธอขายน้ำพริกด้วยเธอขายอันนี้ด้วยเหรอ
ประดาบัมบัมบัม
พรุ่งนี้ไปเล่นอีกไหม
ไปค่ะ
<laughs> จะปวดแขนแล้วตื่นมา